สวัสดีค่ะ มาพบกับรวมรถมือสอง jk นะคะ แอดมินนำเสนอรถเก๋งมือสองให้ท่านได้รับชมกันนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Vios ค่ะ Vios ปี ศูนย์แปด นะคะ ราคาหลักหมื่นค่ะทุกท่าน ราคาถูกๆเล้าๆนะคะ เข้ามาให้ท่านได้จับจองเป็นเจ้าของกันแล้วนะคะ เอกสารมีครบค่ะ ภาษีพรบปี หกแปด เกียร์ออโต้ สีสันรอบคันสวยดีค่ะทุกท่าน พร้อมใช้พร้อมขับได้เลยนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ ขับขี่ได้สบาย ช่วงล่างก็ยังดี นิ่มๆ แน่นๆ สามารถขับทางไกลกันได้นะคะ รถพร้อมขับสภาพพร้อมใช้เลยค่ะทุกท่าน แปดหมื่นเก้าพัน บาทลดได้นิดหน่อยนะคะ สนใจติดต่อดูรถทดลองขับค่ะ ดูแถวฉะเชิงเทรานะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ จะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านด้วย สำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ